สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูแอนคนดีคนเดิมนะคะ ทาง Anything Channel นะคะ วันนี้พามาเที่ยวบ้านตัวเองอีกแล้วค่ะ เราจะมาอยู่กันที่เขาสวายค่ะ ซึ่งตรงนี้นะจุดที่ยืนอยู่นะคะ มันคือบ่อระเบิดค่ะ ที่เรียกว่าบ่อระเบิดเพราะว่าเขามาระเบิดก้อนหินจากเขาสวายนะคะ เพื่อไปทำเอ่อเขาเรียกอะไรไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ในโรงโม่หินนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะจะเป็นร่องรอยของการระเบิดหินไปหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นมันชันมากค่ะอ่าเรียกได้ว่าแบบว่า ชันจนคือไม่สามารถแบบเป็นชายหาดให้แบบลงไปเล่นน้ำได้ ก็คือจะไม่มีใครมาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันชันมากจริงๆค่ะ แต่ว่าพื้นที่โดยรอบตรงนี้ก็เลยกลายเป็นพื้นที่สำหรับการแรลลี่ค่ะ แข่งจักรยานหรือว่าอะไรอะวิ่ง ประมาณนี้นะคะ เพื่อแบบเขาเรียกอะไรให้มันวิบากวิบากหน่อยอะค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ทิวทัศน์นะคะ เราจะเห็นว่าข้างหลัง ก็จะเป็นต้นไม้ที่ทิ้งใบไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าแล้ง นี่ข้างล่างนั้นมีเรือด้วย แสดงว่ามีคนลงไปได้ แต่มันจะลึกมากเลยนะคะ ไม่แนะนำไม่แนะนำ ให้ลงไปเล่นค่ะ เพราะว่ามันน่าจะอันตราย แต่ว่ามันสงบเงียบมาก น่ามาปูเสื่อนอนอ่านหนังสือ มาดูบ่อนี้นะคะ จะบอกว่ามันชันมากทุกคน ให้ดูเนี่ย ค่ะ เนี่ยเป็นก้อนหินนะคะ แล้วก็ลงไปแต่ว่าเป็นสระบัว นี่ อันนี้ไม่ลึกมาก แต่ก็ชันอยู่นะคะ ฝั่งทางนู้น ลอดกิ่งไม้ไปค่ะ จะเห็นว่ามีคนมาหาปลาอยู่ ทางนู้นไกลๆค่ะ ไข่มดแดงไหม รังมดแดงเต็มเลยอ่ะ นี่ รังมดแดงหรือรังอะไร นี่ค่ะ มีสัญลักษณ์เป็นเส้นทางที่เขาขับจักรยานเสือภูเขาอะค่ะ พามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาเอาก้อนหินมาเรียงเรียงกันนะคะทุกคน นี่ มีคนมานั่งเล่นกีตาร์ด้วย แล้วก็ฝั่งนู้นไกลๆ ก็มีคนมาปิกนิกกันนะคะ ไกลๆเลย นี่ฝั่งนู้นค่ะ นี่ได้ยินเสียงลมไหมคะทุกคน เย็นมากค่ะ อันนี้เป็นเรือเก่า เรือทำจากต้นไม้ทั้งต้นเลยนะ รถเราอยู่ทางนู่น และนี่คือร่องรอยอารยธรรมหอยเชอรี่นะคะ ต้องมีคนมา เขาเรียกอะไร มาเก็บหอยไปกินแน่นอนจากตรงนี้ค่ะ